สมาคมคนตาบอดจังหวัดชุมพร จัดตั้งเมื่อวันที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2551 สำนักงานใหญ่ของสมาคมตั้งอยู่เลขที่ 98/42 หมู่ที่ 4 ตำบลสวี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ภายใต้การบริหารงานโดย นางสมพันธ์ แมลงทับ นายกสมาคม วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสมาคมคนตาบอดจังหวัดชุมพร 1. เพื่อประสานงานและร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งในและนอกประเทศ เพื่อให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูและพัฒนาคนตาบอด 2. เป็นศูนย์ฝึกอาชีพให้คนตาบอด เพื่อให้คนตาบอดได้มีอาชีพมีรายได้เลี้ยงครอบครัว 3. เพื่อพัฒนาบุคลิกภาพและเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตนเองให้สามารถดำเนินชีวิตร่วมกับคนปกติได้ 4. ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในการยกระดับและปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนตาบอดในจังหวัดชุมพร ทั้งในด้านการศึกษา อาชีพ เศรษฐกิจ สถานภาพทางสังคม และอื่นๆ 5. จัดสวัสดิการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตให้แก่สมาชิก รวมทั้งร่วมกันแก้ไขปัญหาและขจัดอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น 6. ส่งเสริมความสามัคคีและความเข้าใจอันดีระหว่างคนตาบอดและบุคคลทั่วไป 7. ร่วมกันรักษาและเรียกร้องสิทธิหน้าที่อันพึงมีพึงได้ตามกฎหมาย 8. เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องความพิการตาบอด ทั้งในกลุ่มคนตาบอดและบุคคลทั่วไป 9. ส่งเสริมสนับสนุนให้คนตาบอดมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม โดยการเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการกำหนดนโยบายที่มีผลกระทบต่อคนตาบอดโดยตรง และการร่วมพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติ 10. ดำเนินกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม โดยไม่แสวงหาผลกำไร เพื่อประโยชน์ด้านสาธารณะ รวมทั้งส่งเสริมผลักดัน และพิทักษ์สิทธิคนตาบอดที่เกิดจากกิจการดังกล่าวทุกประการ 11. ส่งเสริมและดำเนินการด้านการกีฬาและนันทนาการของคนตาบอดเพื่อสุขภาพ 12. ขอรับสัมปทานจากรัฐในการประกอบกิจการต่างๆ ที่เป็นการส่งเสริมหรือสนับสนุนให้คนตาบอดได้ประกอบอาชีพที่หลากหลาย เช่น อาชีพค้าสลาก โดยให้จำหน่ายสลากทุกประเภทที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือรัฐบาลพิมพ์ออกจำหน่าย ทั้งนี้ตามความรู้และความสนใจของแต่ละบุคคล ปัจจุบัน สมาคมคนตาบอดจังหวัดชุมพร มีสมาชิกทั้งสิ้น 52 คน ในปี 2566 ที่ผ่านมา สมาคมคนตาบอดจังหวัดชุมพร เข้าร่วมอบรมโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เรื่องสิทธิตามกฎหมายอาญา และการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมสำหรับคนตาบอดรุ่นที่ 3 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2566 ณ โรงแรมนานาบุรี จังหวัดชุมพร โครงการนวดฝ่าเท้า 80 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 15 ถึง 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ณ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สาขาภาคใต้ตอนบน อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องการออมและการวางแผนทางการเงิน เพื่อความมั่นคงทางรายได้ในวัยหลังเกษียณอายุจากการทำงานของคนตาบอด รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ณ โรงแรมตรูเดอภูเก็ต โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อการมีงานทำให้แก่คนตาบอด ระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ณ โรงแรมศิวารอยัล จังหวัดพัทลุง โครงการส่งเสริมสัมมนาพัฒนาภาวะผู้นำองค์กร 2023 สู่ยุคดิจิทัล 4.0 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานองค์กรรุ่นที่ 5 ระหว่างวันที่ 28 ถึง 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ณ โรงแรมระนองการ์เด้น โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการจัดทำบัญชีและการเงินเบื้องต้น องค์กรนิติบุคคลคนตาบอดให้ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ รุ่นที่ 3 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 ณ โรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง เทคนิคการลงลายมือชื่อในการทำธุรกรรมแก่คนตาบอดในท้องถิ่น ระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 กันยายน พ.ศ. 2566 ณ โรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่อง การใช้สมาร์ทโฟนเพื่อการส่งเสริมการประกอบอาชีพ ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 กันยายน พ.ศ. 2566 ณ โรงแรมเลอเอราวัณ จังหวัดพังงา ประชุมบริหารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สาขาภาคใต้ตอนบน วันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ตำบลพรุพี อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี โครงการจัดการประชุมสมัชชาสหภาพคนตาบอดโลก ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ณ โรงแรมดวงจิตรีสอร์ทแอนด์สปา ภูเก็ต
สมาคมคนตาบอดจังหวัดชุมพร ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือสมาคม รวมทั้งขอบคุณความร่วมมือจากสมาชิกทุกคนที่มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนสมาคมไปด้วยกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่านแบบนี้ตลอดไป ขอบคุณค่ะ